คุณรู้หรือไม่ว่าในหนึ่งวัน ผิวหน้าของคนเราเกิดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วมากกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านเซลล์ ซึ่งเป็นที่มาของปัญหาผิวหยาบกร้าน หมองคล้ำ รวมถึงการเสื่อมสลายของคอลลาเจนและอิลาสติน ต้นเหตุของปัญหาผิวเหี่ยวย่น หย่อนคล้อย และเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร คำถามคือ เราจะดูแลผิวหน้าอย่างไร เพื่อเอาชนะปัญหาทั้งหมดนี้ iCon Face Exo Cream Skin Perfection คำตอบสำหรับปัญหาผิว โดยการนำ Exosome จากสายพันธุ์ปลาแซลมอน จากประเทศนอร์เวย์ Kings of Salmon สกัดเป็น Salmon Ovum Extract ผสานรวมกับเปปไทด์ชนิดพิเศษที่มีอนุภาคเล็กระดับนาโน จนกลายมาเป็น Exotide Technology ที่มีคุณสมบัติเด่นในการคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิว ช่วยบำรุงผิว และฟื้นฟูให้ผิวสุขภาพดี ผสานสุดยอดสารสกัดที่ได้รับรางวัล The Best Ingredients Award ไอ ซี ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง ของขวัญมหัศจรรย์แห่งท้องทะเลฝรั่งเศส สารสกัดจากสาหร่ายสีชมพู The Miracle Pink Microalgae Essence ที่สามารถสร้างเกราะปราการปกป้องผิวได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมสารสกัดเกรดพรีเมียม เพื่อการบำรุงผิวหน้าโดยเฉพาะอีก สิบสอง ชนิด เพื่อเป็นเกราะปกป้องผิวของคุณ ครีมหน้าฉ่ำ iCon Face Exo Cream Skin Perfection ทุกคนมีหน้าที่ต้องดูแล iCon Face